ช่องแอร์ spacewagon นะครับ อันนี้เป็นช่องด้านขวา มาด้วยอาการสะพานใบหลักหักนะครับ ตอนนี้ทำใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็จะเป็นแกนใบรองที่อยู่ด้านหลัง ชิ้นล่างนะครับ แตกหักชำรุดไป จะทำการยึดใส่แล้วก็ทำสะพานใบรองนะครับ ตอนนี้ก็ช่องนี้ก็จะสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวรอประกอบใส่เข้าหน้ากากเขานะครับ ประกอบกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องทำ mark ใบก่อนนะครับ เพราะว่าใบแต่ละใบนี่ยาวไม่เท่ากันเลย ทั้งใบหน้าทั้งใบในนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ความฝืดนี่ไม่แน่ใจว่าได้ประมาณนี้ใช้ได้หรือเปล่า ก็ชิ้นนี้ก็จะมีสะพานใบหลักนะครับ สะพานใบรองที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เป็นแกนใบรองที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทดแทนเป็นอะคริลิกนะครับ จัดระยะให้ได้สมบูรณ์ตามที่ลูกค้าต้องการ นี่ก็เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับ